เศรษฐาไปพูดเนี่ยก็มีคนที่ วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาเนี่ยพูดอย่างนี้เหมาะหรือเปล่านะครับในมติชนออนไลน์เนี่ยเขาก็ เอาประเด็นคุณเศรษฐานะครับกับหญิงอรุณีเนี่ยมา สัมภาษณ์กันนะครับเผลอเรียกหญิงอรุณีอีกแล้วนะครับ หญิงลินทิพรนะครับหญิงลินทิพรเนี่ยนะครับมาสัมภาษณ์กันนะครับก็ ถามนะครับคุณหญิงลินทิพรเนี่ยนะครับว่าตกลงเนี่ยนะครับไอการที่คุณเศรษฐาออกมาพูดว่าคนที่ อยากได้ตังค์นะครับคนที่เห็นด้วยกับการได้ตังค์นะครับจากการเอาตังค์ประชาชนมาแจกประชาชน 10,000 บาท 560,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ การที่คุณเศรษฐา ชวนให้คนซึ่งเห็นด้วยกับการเอาตังค์ประชาชนมาแจกประชาชน 560,000 ล้านบาทคนรวยได้ด้วยเนี่ยนะครับ รวมทั้งคำพูดของคุณเศรษฐาว่าอย่าให้คนที่คัดค้านโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการเนี่ยมันมีนัยยะอย่างไรหรือเปล่า นะครับ คุณหญิงลินทิพรเนี่ยนะครับก็บอกว่า จริงๆคุณเศรษฐาอยากฟังเสียงของประชาชนนะครับแล้วก็คุณเศรษฐาอยากจะบอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายสำหรับผู้มีรายได้น้อยอันนี้เริ่มมาแล้วเห็นไหมเริ่มมีการอ้างว่านโยบายนี้เป็นนโยบายผู้มีรายได้น้อยโดยไม่พูดให้ครบว่า คุณเศรษฐาก็จะได้ด้วย หญิงลินทิพรก็ได้ด้วยคุณอนุทินคุณสมศักดิ์คุณสุริยะคุณวราวุธคุณพิธาคุณธนาธรคุณชวนคุณจุรินทร์ได้หมด นะครับผมก็ได้ด้วย ซึ่งคนอย่างผมเนี่ยก็ไม่ควรจะได้คนอย่างคุณเศรษฐาคนอย่างธนาธรพิธา ใครดีอะนะครับสมศักดิ์สุริยะแม้กระทั่งหญิงลินทิพรเนี่ยก็ไม่ควรจะได้ เพราะไม่ได้เป็นคนลำบากถึงขั้นที่ประชาชนต้องเอาภาษีประชาชนมาให้พวกเรา นะผมไม่รวยเท่าคุณเศรษฐาไม่รวยเท่าคุณอนุทินไม่รวยเท่าธนาธรไม่รวยเท่าพิธา ไม่รวยเท่าหญิงลินทิพรไม่รวยเท่าสมศักดิ์สุริยะอย่างแน่นอนแต่คนอย่างผมก็ไม่ใช่คนที่ ประเทศนี้ต้องเอาภาษีของประชาชนมาให้ผม 10,000 บาท ผมคิดว่าคนอย่างผมก็ไม่ควรจะได้ แต่กติกาของเพื่อไทยเนี่ยคือคนอย่างผมก็ได้คุณพิธาคุณเศรษฐาคุณทุกคนได้หมดเนี่ยนะครับ พอถึงตอนนี้หญิงลินทิพรก็บอกว่าเนี่ยเป็นนโยบายเพื่อผู้มีรายได้น้อยมาอีกแล้ว คุณเศรษฐาไม่ใช่ผู้มีรายได้น้อยครับคุณอนุทินก็ไม่ใช่คุณแพทองธารก็ไม่ใช่ นะครับคุณสมศักดิ์คุณสุริยะก็ไม่ใช่ผู้มีรายได้น้อยนะครับ ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือปัญหา เวลามีคนวิจารณ์นโยบายจะอ้างว่านี่เป็นนโยบายเพื่อผู้มีรายได้น้อยแต่คนรับตังค์ไม่ใช่ผู้มีรายได้น้อยเยอะมากเลยครับ ไม่ใช่นะครับคุณหญิงอรุณีก็บอกหญิงลินทิพรก็บอกนะครับว่านโยบายนี้ตอบสนองผู้มีรายได้น้อยคนที่มีรายได้น้อยหากจำเป็นต้องใช้ก็ช่วยกันส่งเสียงออกมาเนี่ยครับมันถึงเป็นชนวนของการถูกวิจารณ์ว่าเอาคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยมาเป็นข้ออ้างหรือเปล่า นะครับเขาถึงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้กันไงครับว่านี่คือการเอาคนมีรายได้น้อยมาเป็นข้ออ้างเพื่อทำนโยบายซึ่งจริงๆคนรวยได้ด้วยหรือเปล่า เนี่ยแหละครับคือปัญหาของคำอธิบายที่มันไม่คงเส้นคงวา พอนโยบายถูกวิจารณ์ก็ไปเอาคนรายได้น้อยมาบอกว่าเราทำเพื่อผู้มีรายได้น้อยงั้นถ้าทำเพื่อผู้มีรายได้น้อยคนอย่างคุณเศรษฐาไม่ต้องได้ตังค์คนอย่างผมก็ไม่ควรจะได้ตังค์คนอย่างพิธาธนาธรอนุทินสมศักดิ์สุริยะหญิงลินทิพรทุกคนต้องไม่ได้ตังค์ครับ ผมไม่รวยเท่าคนเหล่านี้แต่ผมไม่สามารถพูดว่าผมเป็นคนที่รายได้น้อยจนภาษีประชาชนต้องมาให้ผม 10,000 ผมไม่รวยเท่าคนเหล่านี้แน่นอนแต่ผมไม่ใช่คนแบบที่ควรจะได้ตังค์จากภาษีประชาชน 10,000 บาท นะครับไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณลินทิพรก็บอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่มีรายได้ของคนมีรายได้น้อยนะครับ คุณเศรษฐาไม่ได้พูดเรื่องนี้เพื่อสร้างดราม่าดึงมวลชนนะครับคำพูดของคุณเศรษฐาที่บอกว่าใครที่อยากได้ตังค์ 10,000 ต้องออกมาแสดงออกและอย่าปล่อยให้คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่มีเหตุผลเนี่ยออกมาพูดเนี่ยมายับยั้งเนี่ย หญิงลินทิพรบอกว่าไม่ใช่เป็นการดราม่าเพื่อดึงมวลชน มติชนเขาก็ถามคุณหญิงต่อถามเรียกคุณหญิงเลยนึกถึงคุณหญิงคุณหญิงแบบคุณหญิงเลยนะฮะ ถามคุณลินทิพรต่อนะครับว่าในฐานะพรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของนโยบายเนี่ยกังวลไหมกับการเกิดกระแส ต่อต้านนะครับกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หญิงลินทิพรก็บอกว่าไม่กังวลนะครับไม่มีความกังวลอะไรนะครับ เพราะเพื่อไทยคิดนโยบายรอบคอบแล้ว นะครับเพื่อไทยคิดนโยบายรอบคอบแล้วแต่ก็เข้าใจได้ว่าในการคิดนะครับเมื่อกี้บอกคิดรอบคอบแล้วนะครับแต่ก็บอกประโยชน์ถัดไปว่าเข้าใจได้ว่าในการคิดเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปสู่ระบบของรัฐ นะครับดังนั้นเมื่อยังไม่เข้าไปสู่ระบบของรัฐเนี่ยนะครับก็ยังไม่สามารถจะ พูดนะครับอย่างชัดเจนอย่างเต็มปากเต็มคำได้ว่าปัญหาเรื่องต่างๆตัวเลขเงินจริงๆเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับ ตอนแรกบอกว่าก่อนประกาศเนี่ยคิดอย่างเป็นระบบแต่ว่า พอไม่ได้เข้าไปอยู่ในระบบของรัฐก็เลยไม่ได้เห็นตัวเลขจริงๆ อันนี้อาจจะเป็นอีกสัญญาณว่าพร้อมจะถอยแล้วหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ เหมือนกับยอมรับว่ามันมีปัญหามากกว่าที่คิดแต่จะถอยไหมเนี่ยผมไม่รู้นะครับ หญิงลินทิพรบอกว่า จะผลักดันต่อหรือไม่เราต้องผลักดันเพราะนโยบายนี้ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อทำให้เกิดเงินผันสำหรับคนรากหญ้า ให้เขามีเงินใช้และเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็บอกว่าสสที่ลงพื้นที่ก็ยืนยันว่าประชาชนในภาคใช้แรงงานภาคเกษตรก็อยากได้นโยบายนี้เนี่ยอันนี้คือตรรกะในการอธิบายทำเพื่อคนรากหญ้าทำเพื่อเกษตรกรทำเพื่อภาคใช้แรงงาน คุณเศรษฐาไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานครับคุณอนุทินก็ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานนะครับหญิงลินทิพรก็ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานผมก็ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานนะครับธนาธรพิธาจุลินทุกคนไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานเจ้าสัวทุกคนก็ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานและเกษตรกรเพราะฉะนั้นเพื่อไทยไปเคลียร์กับเพื่อไทยให้ชัดคุณทำนโยบายนี้เพื่อรากหญ้า งั้นคนที่ไม่ใช่รากหญ้าไม่ต้องได้ตังค์ นะครับถ้าคุณทำนโยบายนี้เพื่อผู้ใช้แรงงาน คนที่ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานก็ไม่ต้องได้ตังค์ ถ้าคุณทำเพื่อเกษตรกรคนที่ไม่ใช่เกษตรกรก็ไม่ต้องได้ตังค์ นี่คือความไม่คงเส้นคงวาการอธิบายเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็บอกว่าให้ทุกคนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่พอมีคนคัดค้านว่ามีคนรวยได้ตังค์เยอะนะก็บอกว่าอ๋อนโยบายนี้ช่วยคนจนนโยบายนี้ช่วยรากหญ้านโยบายนี้ช่วยเกษตรกรนโยบายนี้ช่วยผู้ใช้แรงงานงั้นถ้าเป็นแบบนี้ ก็ตัดคนที่ไม่ใช่เกษตรกรไม่ใช่รากหญ้าออกไปมีอยู่แค่นี้โจทย์นี้เรียบง่ายตรงไปตรงมาเพื่อไทยคุยกับเพื่อไทยให้ชัดเจน นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบตอนนี้ก็คือเวลาจะแจก 560,000 ล้านก็บอกว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจคนรวยมีสิทธิ์ได้ แต่พอถูกคนวิจารณ์ก็บอกว่านโยบายนี้ช่วยคนจนช่วยคนรากหญ้าช่วยเกษตรกรช่วยผู้ใช้แรงงานเพื่อไทยเคลียร์กับเพื่อไทย นะครับคุยกันเองให้จบ ว่าเพื่อไทยกับเพื่อไทยเนี่ยเอายังไงกับนโยบายนี้ แล้วกำหนดเป็นนโยบายให้ชัด เช่นถ้าเกิดบอกว่า นโยบายนี้นะครับ คนรวยได้ด้วยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็พูดตรงไปตรงมาว่านโยบายนี้มีคนรวยได้ด้วย ไม่ใช่พอคนวิจารณ์ก็บอกว่านโยบายนี้ช่วยรากหญ้าช่วยคนจน แต่ไม่พูดว่าคนรวยได้ด้วย แค่นั้นเองนะครับ ขอความคงเส้นคงวาทางนโยบายและขอความตรงไปตรงมาทางนโยบายนะครับนักข่าวก็ถามคุณลินทิพรตอบว่าจะฝากอะไรถึงประชาชนที่คัดค้านหรือเปล่านะครับคุณลินทิพรก็บอกว่าก็การวิจารณ์เป็นเรื่องปกติที่ทำได้นะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นนโยบายที่ทุกคนสามารถพูดกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพื่อไทยก็เห็นความสำคัญกับเสียงวิจารณ์นะเลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับ ให้อำนาจรัฐบาลในการตัดสินใจสิ้นเดือนนี้ก็จะมีคำตอบนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่รับฟังนะครับเรื่อง4กิโลก็รับฟังอาจจะมีการขยายเป็นอำเภอรัฐบาลก็ทำงานมาเองแค่1เดือนสถานการณ์ของประเทศเนี่ยก็วุ่นวายนะครับก็คุณนิติพรก็บอกตัวเองก็สนับสนุนนโยบายนี้นะเพราะว่าเป็นความจำเป็นของคนที่ไม่มีเงินนะครับสำหรับคนที่เป็นหนี้สินมีหนี้สินเป็นเกษตรกรหรือหางานทำ SME เขาอยากได้เงินเพื่อมาต่อยอดและหมุนเวียนชีวิตตรงนี้แหละนะครับสำคัญถ้าคุณลินทิพรบอกว่านโยบายนี้ช่วยคนที่มีหนี้ช่วยคนที่เป็นเกษตรกรช่วยคนที่หางานทำ SME อย่างนั้นก็เอาคุณเศรษฐาออกไปไม่ต้องได้ให้ตังค์เอาคุณนิติพรออกไปเอาคนอย่างผมเอาคนอย่างพิธาเอาคนอย่างธนาธรเอาคนอย่างอนุทินสมศักดิ์สุริยะ คุณธรรมนัสออกไปสิครับ แล้วก็เอาตังค์ไปที่คนที่เขาเป็นหนี้หรือเกษตรกรหรือ SME ตรงๆเลยตัดคนที่ไม่ใช่วงจรนี้ออกไปแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วปรับสูตร ปรับวงเงินลดจำนวนเงินแค่นั้นจบเรื่อง นะครับแต่ตอนนี้ไม่ชัดนะครับ เนี่ยคุณนิติพรแกบอกว่านโยบายนี้จำเป็นนะเหมือนคนจมน้ำเราต้องโยนห่วงยางหรือชูชีพช่วยเขา ให้เขาไม่จมน้ำจนเสียชีวิต นี่แหละครับคือหัวใจถูกต้องเลย การช่วยคนที่ลำบากคือบทบาทของรัฐถูกต้องเลยครับ ทีนี้คำถามคือ คุณเศรษฐาลำบากไหม ไม่น่าใช่ นะครับ ถามว่า คุณลินทิพรเป็นคนลำบากไหมก็ ไม่น่าใช่ นะครับ ถามว่านะครับ คุณอนุทินเป็นคนลำบากไหม ก็ไม่น่าใช่ นะครับ เพราะฉะนั้น เอาให้ชัดนะครับเพื่อไทยคุยกับเพื่อไทยให้ชัดว่าตกลงเนี่ยจะให้คนเฉพาะคนที่ลำบาก หรือจะเอายังไงนะครับไปเคลียร์กันเองในเพื่อไทยกับเพื่อไทยให้จบนะครับ แล้วก็เอาให้ชัดแล้วออกนโยบายให้ตรงถ้าช่วยคนกำลังจมน้ำเนี่ยผมว่าไม่มีใครว่าเลยนะทุกคนเห็นด้วย ที่เรียกร้องให้มีการปรับสูตรคือให้เงินไปช่วยคนจมน้ำแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพราะมันมีคนที่อยู่บนเรือยอชต์มันจะได้ตังค์ด้วย มันจะมีคนที่เป็นเจ้าของบ้านจัดสรรใหญ่ๆได้ตังค์ด้วยมันจะมีคนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือค่ายใหญ่ๆได้ตังค์ด้วยมันจะมีเจ้าของบ่อน้ำมันได้ตังค์ด้วยมันจะเป็นมีคนที่เป็นเจ้าของโรงงานแก๊สได้ตังค์ด้วย มันจะเป็นมีคนที่เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาได้ตังค์ด้วย มันจะมีคนซึ่งเป็นเจ้าพ่อตลาดหุ้นได้ตังค์ด้วยมันจะมีคนซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนได้ตังค์ด้วย มันจะมีคนซึ่งเป็นเจ้าที่ดินได้ตังค์ด้วยมันจะมีคนที่เป็นเจ้าของตลาดใหญ่ๆได้ตังค์ด้วย มันจะมีคนซึ่งเป็นเจ้าพ่อค้าปลีกได้ตังค์ด้วย มันจะมีคนในธนาคารได้ตังค์ด้วยคนเหล่านี้ไม่ได้จะจมน้ำครับ ดังนั้นเมื่อคนเหล่านี้ไม่ได้จะจมน้ำเราไม่จำเป็นต้องเอาภาษีประชาชนไปโยนให้เขาครับ อยากช่วยคนจมน้ำช่วยไปเลยไม่มีใครว่าแต่ตอนนี้เงินมันช่วยคนที่อยู่บนเรือยอชต์ มันช่วยคนเงินคนที่อยู่ บนเรือสำราญ นะครับมันเอาเงินช่วยบนคนที่กำลังอยู่บนเรือ ที่ท่องทะเลพร้อมกับกินบุฟเฟ่ มันไม่ได้เป็นการเอาเงินช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำตายอย่างเดียวนี่ครับ มันเอาเงินให้คนที่จะจมน้ำตายด้วยแล้วมันก็เอาเงินให้คนที่นั่งอยู่บนเรือยอชต์ด้วย แล้วก็มาอ้างว่าพอคนก็บอกว่าทำไมต้องเอาเงินให้คนที่อยู่บนเรือยอชต์ก็บอกว่าเราต้องช่วยคนจมน้ำตาย เอางั้นถ้าช่วยคนจมน้ำตายแล้วคุณจะไปให้เงินคนที่อยู่บนเรือยอชต์ทำไมครับ เนี่ยแหละครับ โอเคนะครับดังนั้นก็ความไม่ชัดในคำอธิบายอันนี้เป็นปัญหาจริงนะครับว่าตกลงนโยบายนี้จะช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำตายหรือว่านโยบายนี้ให้คนที่อยู่บนเรือยอชต์ได้ตังค์ด้วยแต่เอาคนที่กำลังจะจมน้ำตายมาเป็นข้ออ้างสองเรื่องนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างมากและแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับคุณกายณัชชาสสก้าวไกลนะครับก็ออกมาตั้งคำถามนี้ย้ำนะครับท่านที่ดูอยู่ทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านมาดูที่ช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับเข้ามาช่องศิโรตม์ทอล์กมาได้ยังไงนะครับก็ ดูในไลฟ์นะครับก็จะเห็นนะครับว่าผมมีการแปะลิงก์นะครับของการดูที่ ช่องศิโรตม์ทอล์กเอาไว้นะครับในลิงก์นะครับจะมีเอาไว้นะครับว่าดูได้ที่ช่องทางไหนนะครับ ดูได้ที่ช่องทางไหนนะครับ เพราะฉะนั้นหากดูทางเพจศิโรตม์คล้ามไพบูลย์อยู่นะครับเห็นลิงก์ที่แปะไว้ในช่องแชทนะครับมาตามนั้นได้เลยนะครับหรือว่า ดูที่ตัววิ่งข้างล่างก็ได้นะครับตัววิ่งก็จะมีการเขียนไว้เหมือนกันนะครับว่า ช่องศิโรตม์ทอล์กเข้าได้ช่องทางไหนหรือดูที่มุมด้านขวาบนก็จะเห็นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมาดูแล้วร่วมโหวตผลโพลกันวันนี้หัวข้อโพลถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการที่คุณเศรษฐาประกาศให้ทุกคนที่อยากได้เงิน 10,000 ออกมาแสดงออกว่าเห็นด้วยกับการแจกเงินนะครับถามท่านผู้ชมว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่มีความเห็นนะครับถามทุกท่านกันนะครับ กายณัชชาสสก้าวไกลนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายไม่ใช่วิจารณ์นโยบายนะครับแต่ว่า ก็วิจารณ์คำพูดของคุณเศรษฐานะครับด้วยว่า คำพูดนี้เนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนหรือไม่อย่างไรนะครับสสกายนะครับณัชชา ก้าวไกลนะครับสสสมัยที่2เรียบร้อยแล้วนะณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์เนี่ยนะครับก็ออกมาบอกว่า ไอการที่ คุณเศรษฐานะครับ ออกมาพูดว่าการแจกเงินนั้น ใครที่อยากได้ตังค์ช่วยออกมาแสดงออกเยอะๆและอย่ายอมไอ้คำว่าอย่ายอมเนี่ยเป็นประเด็นนะอันตรายนะเหมือนกับคนที่คุณเศรษฐาจะทำให้คนรู้สึกว่าคนที่วิจารณ์เนี่ยมีอำนาจ นะครับคนที่วิจารณ์เนี่ยนะครับก็คือประชาชนก็คือคนที่เป็นเจ้าของเงิน นะครับอย่าไปเชื่อตามสื่อบางคนนะครับหรือว่า โซเชียลที่พยายามปั่นว่าคนที่วิจารณ์นโยบายนี้เป็นกปปส.เก่าเป็นคนที่เคยล้มคุณยิ่งลักษณ์ มันมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยโดยที่ตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเยอะไปหมด นะครับ รัฐบาลต้องฟังคน รัฐบาลอย่าฟังสื่อนะครับหรือว่าฟัง สื่อที่ใกล้ชิดรัฐบาล จนคิดว่าใครที่วิจารณ์เนี่ยเป็นศัตรูตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ผมว่าไม่ใช่ นะผมว่าไม่จริงด้วยนะครับ ไอ้คำพูดว่าอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมายับยั้งโครงการเนี่ยมันเหมือนกับทำให้คนที่ไม่เห็นด้วยเขามีอำนาจ คนที่ไม่เห็นด้วยนักวิชาการ88คนเขาจะมีอำนาจอะไรครับอำนาจของนักวิชาการมีแค่การเขียนจดหมายถึงรัฐบาล88คนเขียนจดหมายเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจยับยั้งรัฐบาลหรอกครับ รัฐบาลไม่อ่านเลยก็ได้ คนวิจารณ์เนี่ยไม่มีใครมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลหรอก นะครับไม่มีหรอกเสียงของนักวิชาการก็มีแค่เขียนจดหมายแถลงข่าวมีอยู่แค่นี้แหละ นะครับดังนั้นพอนายกไปพูดว่าแบบคนที่คัดค้านมันจะทำให้คนอื่นไม่ได้ตังค์ฟังแบบนั้นเนี่ยคนก็โกรธเขา ใช่ไหมฮะคุณณัชชาแกก็บอกแบบนี้ว่า นักข่าวก็ไปถามว่าการที่คุณเศรษฐาปลุกพลังแบบนี้มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับคุณณัชชาก็บอกว่านโยบายทุกนโยบายมันมีคนเห็นด้วยและคัดค้านนะอันนี้เป็นเรื่องปกติ ต้องมาฟังว่าคนที่คัดค้านในเหตุผลในการคัดค้านของเขานี่คืออะไร อันนี้คือคำพูดปกติมากๆคือ ทุกนโยบายมีคนค้านคุณก็ต้องมาฟังว่าคนค้านเนี่ยเขาค้านเพราะอะไร หน้าที่รัฐบาลมีอยู่แค่นี้แหละครับคนค้านค้านเพราะอะไรนะครับณัชชาก็บอกต่อว่า ก็ แล้วก็ฟังว่าคนที่หนุนเนี่ยเพราะอะไรณัชชาก็บอกแต่ว่านโยบายแจกเงินเนี่ยนะครับปกติทำเนี่ยคนอยากได้ตังค์อยู่แล้วอะธรรมดาคนเราเนี่ยอยากได้ตังค์อยู่แล้วเพราะนโยบายแจกเงินเนี่ยทำปุ๊บเนี่ยคนอยากได้ตังค์อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกติถ้าจะมองหาคนที่อยากได้ตังค์เนี่ยนะครับ คนอยากได้ตังค์อยู่แล้วไม่มีอะไรแปลกประหลาดพิสดารเลย แต่ว่าสิ่งที่ควรจะพิจารณากันนะครับก็คือ คุณจะไม่ฟังเสียงคัดค้านเนี่ยไม่ได้นะ เพราะงบประมาณมาจากไหนคนเป็นรัฐบาลก็ต้องอธิบาย โครงการแบบนี้ช่วยคนจนได้จริงหรือเปล่าคนเป็นรัฐบาลก็ต้องอธิบาย ประชาชนได้ประโยชน์จริงหรือไม่ก็ต้องอธิบาย ได้ประโยชน์ยั่งยืนหรือไม่ก็ต้องอธิบาย ถามว่าคุณณัชชาพูดถูกไหมผมว่าเขาก็พูดถูกครับ ทำไมการบอกประชาชนว่างบประมาณมาจากไหนมันพูดยากครับ มันไม่ใช่เงินพรรคเพื่อไทยมันคือเงินประชาชนมันคือเงินของคนอย่างผมของทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ ทำไมการบอกว่าการเอาเงินประชาชนไปแจกประชาชนในเงินมาจากไหนมันถึงพูดยาก ในเมื่อไม่ใช่เงินของรัฐบาลแต่คือเงินประชาชน รัฐบาลจะเอาเงินประชาชนไปแจกรัฐบาลทำไมพูดยากอะครับ มันต้องพูดง่าย ณัชชาก็ถามตรงแล้วก็เอาเงินมาจากไหนประชาชนได้ประโยชน์จริงหรือไม่ยั่งยืนหรือเปล่านี่คือเรื่องปกติของการทำนโยบายไม่ใช่เหรอ จะเป็นนโยบายวัคซีนซีโนแวคซีโนฟาร์มยุคพลเอกประยุทธ์ก็ต้องถามกันแบบนี้แหละครับว่าซีโนแวคประชาชนได้ประโยชน์จริงไหมซีโนฟาร์มประชาชนได้ประโยชน์จริงไหมหรือไฟเซอร์โมเดอร์นาได้มากกว่า จะซื้อเรือดำน้ำก็ต้องถามว่าซื้อรถประชาชนได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า ทำไมทุกนโยบายถามได้หมดแต่พอนโยบายนี้ห้ามถามแล้วครับ มันไม่ใช่ นะครับถามได้หมดนะครับ ณัชชาก็บอกว่าไอ้คำพูดที่บอกว่าใครอยากได้ตังค์ให้ออกมาแสดงออกเพื่อไม่อย่าปล่อยให้คนที่ไม่เห็นด้วยมายับยั้งโครงการเนี่ยคุณณัชชาบอกว่า มันเป็นการแบ่งแยกคนที่ไม่เห็นด้วย มันเป็นการแบ่งแยกคนที่คัดค้านและรัฐบาลควรเดินหน้าชี้แจงมากกว่า อันนั้นน่ะคือบทบาทรัฐบาล รัฐบาลควรเดินหน้าชี้แจงนะครับว่าเงินมาจากไหนได้ประโยชน์ไหมยั่งยืนหรือเปล่า นะครับแค่นั้นเอง นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ทำไมไม่ชี้แจง ไม่บอกว่าเงินมาจากไหนประโยชน์ระยะยาวคืออะไรยั่งยืนจริงไหม นะครับ ทำแบบนี้เดินสายชี้แจงเป็นผลดีมากกว่าปลุกมวลชนแบ่งข้าง นักข่าวก็ถามกายณัชชาต่อว่าถ้ามีการกระแสต่อต้านเพิ่มมากขึ้น แล้วรัฐบาลยังทำต่อไปจะกระทบกับเศรษฐกิจประเทศหรือเปล่านะครับณัชชาก็บอกว่าถ้าคุณทำดีคุณก็อยู่ต่อได้ในระยะยาวแต่หากทำไม่ดีไม่ชัดเจนรัฐบาลก็มีอายุสั้น นะครับรัฐบาลจึงต้องระมัดระวังในการตัดสินใจหากใช้วิธีปลุกคนสนับสนุนให้ออกมาแสดงออกเพื่อจะเกทับคนที่ไม่เห็นด้วยไม่ควรทำ แล้วก็มีประเด็นประโยคนี้นะครับ เรื่องเหล่านี้รัฐบาลชุดที่แล้วก็เคยทำพอทำรัฐบาลก็หมดความน่าเชื่อถือหมดความชอบธรรม นะครับโครงการนี้ใช้เงินเยอะกระทบงบประมาณแผ่นดินอย่างแน่นอนผลกระทบทุกอย่างจึงต้องอธิบายให้ประชาชนฟังว่าเงินเนี่ยกี่กลุ่มได้ประโยชน์ นะครับกี่กลุ่มได้ประโยชน์ พรรคเพื่อไทยนอกจากคุณหญิงนะครับก็มีคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับบอกว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดเนี่ยไม่ใช่การมีเรื่องกับคนที่ ไม่เห็นด้วยนะไม่ใช่การแบ่งแยกประชาชน นะครับ คุณเศรษฐาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยก็ฟังทุกเสียง ยินดีรับฟัง นะครับแล้วก็พูดถึงคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตว่าก็เป็นคณะกรรมการที่มาจากหลายภาคส่วนการทำงานในสภานิติบัญญัติก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับมีคนเสนอแนวคิดต่างๆกับนโยบายนี้อยู่พอสมควรดังนั้นไม่ต้องกังวลว่ารัฐบาลจะไม่รับฟังนะครับคุณอะไรอะนะครับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดบอกว่าฟังเลยฟังแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกคนต้องฟังประชาชนอยู่แล้ว นะครับคุณอนุสรณ์ก็บอกไว้นะครับ ก็คิดว่าคณะกรรมการเนี่ยคงเอาข้อเสนอต่างมารับฟังนะครับคุณอนุสรณ์บอกว่าที่พบฟังประชาชนในประชาชนส่วนใหญ่รอมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายนี้ นะครับ เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นก็มีความไม่ชัดเจนเรื่องสูตรนะครับซึ่งความไม่ชัดเจนเรื่องสูตรจะนำไปสู่ความไม่ชัดเจนเรื่องใครได้ตังค์ และความไม่ชัดเจนเรื่องใครได้ตังค์จะนำไปสู่เรื่องของการใช้ตังค์เท่าไหร่ นะครับเรื่องนี้รัฐบาลต้องเอาให้ชัดแล้ว ว่าจะเอาแบบไหนอย่างไรกันนะครับสำหรับสูตรต่างๆในการแจกเงิน นะครับ เรื่องของการแจกแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชมดูในรายการที่ผมสัมภาษณ์นะครับกับคุณ จอมขวัญเหลาเพชรนะครับใน ช่องจอมขวัญนะครับผมก็ได้คุยกับดร.อมรเทพจวลาไว้นะครับว่า เรื่องของการแจกเงินเนี่ยตกลงสูตรไหนน่าจะเหมาะที่สุดนะครับในคำสัมภาษณ์กับดร.อมรเทพเนี่ยนะครับก็มีการตั้งประเด็นหนึ่งที่ดีนะครับก็คือบอกว่าตอนนี้นะครับเงินที่แจกเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้มากกว่าเงินที่ใส่เข้า อันนี้เป็นประเด็นที่ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับว่านโยบายนี้นะครับคือทางฝั่งรัฐบาลเนี่ย ถ้าจะทำสู่รัฐบาลเพื่อไทยทำแล้วสำเร็จนะครับนโยบายนี้เนี่ยครับใส่เงินไป1บาทเงินจะต้องงอกขึ้นมาประมาณ2บาท50นะครับ แต่ไม่มีนักเศรษฐศาสตร์คนไหนกล้าพูดนะครับว่านโยบายนี้เมื่อใส่เงินเข้าไป1บาทแล้วเนี่ยเงินจะงอกมา2บาท50อย่างที่รัฐบาลพูด นะครับไม่มี นะครับส่วนใหญ่จะประเมินว่า1บาทที่ใส่เข้าไปเนี่ยเงินมันจะงอกมาต่ำกว่า1บาทเสมอเพราะฉะนั้นผลในแง่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ คือเงินใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องมีการกระตุ้นได้แน่ๆแต่มันกระตุ้นได้มากขนาดไหนเนี่ยคำตอบคือมันไม่แน่มันไม่ชัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคำถามเชิงวิชาการที่ทุกคนถามรัฐบาลได้ทั้งนั้นนะครับอย่าให้ไปฟังนะครับที่คลิปที่ ผมกับคุณจอมขวัญนะครับสัมภาษณ์ดร.อมรเทพจวรานะครับจากแบงก์ CIMB เอาไว้นะครับว่า ตกลงนะครับโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขนาดไหนนะครับเงินที่ใส่ไปเนี่ยจะเงินจมนะครับหรือเงินงอก ถ้าเงินงอกใส่1บาทงอกมาเป็น2.50 บาทอย่างเงี้ยใส่ไปเลยกระตุ้นได้แน่แต่ถ้าเงินใส่ไป1บาทแต่งอกมาแค่สลึงหนึ่ง ประสิทธิผลในการกระตุ้นอาจจะไม่มากอย่างที่คิดนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการถกเถียงเชิงนโยบายที่เถียงได้นะครับแล้วก็รัฐบาลควรจะตอบคำถามนี้แบบคนที่ใช้ความรู้ ตอบคำถามด้วยนะครับว่าตกลงนะครับการแจกเงินเนี่ยนะครับใส่ไป1บาทมันจะทำให้เงินงอกขึ้นมาได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคำอธิบายนะครับทั้งที่ควรจะมีเพราะรัฐบาลเอาเงินประชาชนไปแจกประชาชนดังนั้นรัฐบาลต้องมีคำอธิบายนะครับว่าตกลงเงินที่ไปแจกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับอยากจะให้ไปดูในคลิปที่ในรายการของคุณจอมขวัญนะครับในช่องของคุณจอมขวัญเนี่ยผมได้ให้สัมภาษณ์นะครับดร.อมรเทพจวราไว้นะครับว่าเงินที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้มากกว่าเงินที่ใส่เข้าไปประเด็นนี้สำคัญเพราะมันจะโยงไปสู่เรื่องของความคุ้มค่าของการแจกเงินนะครับดังนั้นก็ไปดูเนื้อหาส่วนนี้ได้นะครับที่ช่องจอมขวัญนะครับอมรเทพเจวรานะครับนักเศรษฐศาสตร์ที่ขยันนะครับแล้วก็ ปัจจุบันก็เป็นผอ.ฝ่ายไหนสักแห่งของ CIMB ผมจำไม่ได้นะครับจำได้ว่าคือ CIMB เพราะว่าก็เป็นคนที่ช่วงปลายปีผมก็ถามความเห็นเรื่องเศรษฐกิจตลอดบางครั้งก็ไปถามช้าไปหน่อยก็บอกทำไมพี่เพิ่งมาถามเนี่ยมันจะสิ้นปีแล้ว <laughs> โดนดุ นะครับก็โดนเขาดุมานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะนะครับโอเค เนี่ยแหละครับสิ่งที่อยากจะให้มีการรับฟังกันนะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องของนโยบายแจกเงินนะครับที่ผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญจริงๆแล้วก็อยากจะเห็นรัฐบาลนะครับฟังคนกลุ่มต่างๆให้มากกว่านี้นะครับ นิด้าโพลก็มีการทำโพลเหมือนกันนะครับขออนุญาตเล่าสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่านิด้าโพลก็มีการทำโพลนะครับแล้วก็พูดว่า ถ้า การแจกเงินไม่เกิดเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็คงจะ